วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K Furuset แล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับเป็น บี เอ็ม ไอ สี่ eDrive สี่สิบ นะครับ เป็น Rear Wheel Drive แล้วก็ในวิดีโอนี้นะ เราจะเช็คดูว่ามันจะขับ พัน กิโลเมตรเร็วแค่ไหน มันจะสู้ Tesla ได้ไหม เพราะ Tesla นะ ณ วันนี้นะ เป็น Tesla เป็นเร็วที่สุดแล้วนะ แล้วก็เป็น Tesla Model สาม Performance ผมยังไม่ได้ลอง Long Range นะครับ เวลาของ Tesla นั้นเป็น เก้า ชั่วโมงกับ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วผมก็ได้ลอง test ระยะทางอะไรลอง test ชาร์จแล้วผมก็คำนวณว่าคันนี้มันน่าจะใช้เวลา เก้า ชั่วโมงกับ สามสิบ นาที แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมหรือว่ามันจะเร็วกว่านั้น แล้วคันนี้มันจะสู้ Tesla ได้ไหมอ่าอันนี้นะ drag coefficient ของคันนี้นะเป็น ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ ก็ดีนะ ศูนย์จุดสองสี่ อ่ะคิดว่า Tesla Model สาม เป็น ศูนย์จุดสองสาม นะ แต่นี่เป็นแค่ rear wheel drive แล้วก็ <laughs> Tesla Model Performance นะ Model สาม Performance มันใช้ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็แรงกว่าเขาเยอะนะ All wheel drive อันนี้ใช้ สิบแปด นิ้ว เพราะว่ามันเป็น มันเป็นเอ่อ บี เอ็ม ไอ สี่ สำหรับคนจน <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายนะ บางคนนี่หาอู้อย่างไปเลย <laughs> เนี่ย เป็นฮองคก เอ่อสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดข้างหน้าแล้วก็สองห้าห้าสี่ห้าสิบแปดข้างหลังนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะ ต้องปรับ เบาะเองนะครับ แล้วก็ไม่มี ไม่มี auto steer นะครับ แล้วก็ตอนผม เซตเข้าไปใน navigation ว่าเราจะเดินทางไปวอลไบตรงไปวอลไบอาจจะได้มั้งแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันไปไปได้ไหมเพราะว่ารถมันไม่คำนวณมันไม่บอกเลยนะว่า จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตอนผม test คันอื่น ไอ เอ็กซ์ คันอื่น ไอ เอ็กซ์ ไอ สี่ เอ็ม ห้าสิบ <laughs> มันมีมันมี auto steer ผมไม่รู้มันเกี่ยวกับว่ามันอาจจะเป็น package เพราะถ้ามันมี auto steer เนี่ยมันก็อาจจะมี อันนั้นอะ feature ที่มัน <laughs> บอกว่าเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ตอนเราขับมันก็ไม่บอกนะว่าเรามีกี่เปอร์เซ็นต์น่ะก็เอ้ยอ๋อชาร์จเสร็จแล้วโอเคก็ไม่รู้นะ อันนี้อ่ะ <laughs> มันมันเป็นแบบ downgrade นิดหน่อยนะแต่มันก็ยังเป็น ไอ สี่ นะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่ม เราจะเริ่มบ่ายสองนะวันนี้เริ่มช้าช้าหน่อยนะเนี่ยเนี่ยนาฬิกาอยู่บนบนนั้นนะครับ เพราะว่าเรามี baby แล้วก็เออ นอนไม่หลับเมื่อคืนปลุกตื่นหลายครั้งแล้วผมก็ไม่อยากจะรีบตื่นเมื่อเช้าหรือว่ากลางวันเพราะว่าถ้าง่วงมันอันตรายอาจจะหลับในเพราะฉะนั้นผมก็หลับพอแล้วก็เราขับช่วงนี้แล้วก็มันอาจจะดีนะเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะมีรถน้อยกว่ากลางวันตอนเช้าตอนเช้านั่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะรออีกหกนาทีแล้วก็จะเริ่มบ่ายสองนะครับ
Monday, another week I can't believe. I'm counting down the minutes till it's Tuesday. Another day back on my feet. I'm fighting every minute till the weekend, so I can live it up and do it all again and again. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend.
เรามาถึง Varberg นะ แล้วก็เมื่อกี้นี่นะตอนเรามาถึงที่นี่นะเอ่อเราต้องคิวนิดหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นมันก็มีที่ว่างที่หนึ่ง แล้วก็ผมก็เช็คดูแต่ว่าครั้งแรกนะนะมันไม่ work อันนี้อ่ะผมก็ต้องลองอีกทีหนึ่ง แล้วมันก็ work แล้ว <coughs> เราต้องหักเวลา สี่ นาที เพราะว่าเราเสียเวลากับชาร์จแต่มันไม่ work <coughs> ตอนแรกแล้วก็เราก็ต้องหักเวลาอีก สอง นาที เพราะว่ามีรถติดที่ยอเตบอยแปลว่าหักเวลา หก นาทีแล้วตอนนี้มันชาร์จโคตรเร็ว เราต้องรีบไปนะเนี่ย เราไม่มีเวลาเยอะเลยตอนนี้อ่ะเพราะเรากำลังทำ challenge นะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเอิ่มจะไปที่เฮลซิงบอร์อีกไม่ไกลจากนี้ แต่ว่าเฮ้ยรถมันปิดหมดเลยเนี่ย ต้องเปิดอีกทีหนึ่งเนี่ยมันต้อง start <coughs> อันนี้นี่แปลกนะเนี่ย start สิอ่านี่มาเฮ้ยนี่นี่มาแล้วมาแล้วช้ามากเลยมันต้อง boot booting up Windows system เนี่ย จากออสโลมาที่นี่อ่ะใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยนะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเรามาถึงแล้วเรามีตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ว่าเรามีลมส่ง โอเค อันนี้มันก็เป็นข้อดีวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรีบไป โอ้ยี่สิบเราต้องไป เราต้องรีบไปแล้วมั้งครับ เราไม่มีเวลาแล้วมันมันชาร์จโคตรเร็วนะคันนี้ผมต้องการ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะ แปลว่าเราชาร์จแค่ แปด นาที ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ <laughs> อันนี้ชาร์จที่วอร์ดแบกนะ โคตรเร็วเลยเนี่ย เร็วที่สุดเลยนะเนี่ย เราต้องไปเลยเนี่ย สี่สิบสาม อ่ะ ไป โอเค เมื่อกี้นี่ผมเช็คดูนะ เราชาร์จได้ เก้า นาทีนะครับ ตอนเรา unplug นะ เก้า นาทีอ่ะมันโคตรดีเลยนะ เราได้รับได้ สองร้อย กว่ากิโลวัตต์นะ สองร้อยแปด สองร้อยเก้า กิโลวัตต์ตอนเราเริ่มชาร์จนั่นนะ แล้วก็ถ้าเทียบกับคันอื่นนะ ส่วนใหญ่นะ ที่ Varberg เราต้องการชาร์จประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อันนั้นผมก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเร็วนะ แล้วก็บางคันนะ ต้องชาร์จก่อนไปถึง Varberg โอเค มัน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 ดีวันนี้เพราะว่าเรามีลมส่งเนี่ยที่ผมผมเห็นเนี่ยนะที่ wind turbine นะครับกังหันเนี่ยนะมันก็ดีหน่อยแต่ว่าคันนี้อ่ะมันใช้ไฟฟ้าน้อยเพราะว่า drag coefficient เป็น ศูนย์จุดสองสี่ ก็พอๆกับ Tesla นะครับถึงแม้ว่าเราขับเร็วมันก็จะใช้ไฟฟ้าน้อยอ่ะแล้วก็ นั่นนะบางคันนี่ต้องชาร์จก่อนไปถึงวอยไบค์นั่นนะคันนี้นี่โคตรเร็วแล้วนะ ตอนนี้ผมว่าเริ่มสงสัยว่าคันนี้อ่ะมันจะมันจะสู้เทสลาได้ไหมเนี่ย Model สาม Performance อ่ะลองดูนะ <laughs> แล้วก็ ตอนนี้นะที่นี่มันเป็น ร้อยยี่สิบ limit นะเราก็ขับเร็วเราขับ ร้อยยี่สิบ บวก วี เอ ที นะครับ อ่าแล้วก็มันก็ยังเก็บเสียงได้ดีเลยเนี่ย อันนี้เก็บเสียงได้ดีกว่าเทสลานะครับ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเช็คดูนะ ที่ถนนที่มันเป็นซีเมนต์นั่นนะมันส่วนใหญ่มันจะเสียงดังหน่อย ผมก็อยากรู้ว่ามันจะมันจะเป็นยังไง มันจะดีไหม แต่ว่าคงจะดีมากแล้วนะ โอเค เรามาถึงถนนที่มันเป็นซีเมนต์นะครับ แล้วก็เนี่ย คันนี้นี่ก็เงียบดีเลยนะ เก็บเสียงได้ดีเลยโหโคตรดีเลยนะ ผมประทับใจนะกับคันนี้อ่ะ โอ้อยากซื้อ ผมอยากได้ที่เมืองไทย ราคาเท่าไหร่ฮะสามล้าน ซื้อเลย ซื้อเลย <laughs> เอ่อแล้วก็เอ่อเนี่ยเลนขวานี่มันจะมันจะเสียงดังกว่าเลนซ้ายนิดหน่อยนะ ลอง test ดูนะ แต่ว่า อะไรที่มันสำคัญคือเราใช้ สิบแปด นิ้วอ่ะ สี่สิบห้า profile อ่ะ ส่วนใหญ่ press car นะที่ผมได้นะ ที่ผมจะยืมอ่ะมันจะเป็นนู่นอ่ะ สามสิบห้า สามสิบ profile เพราะว่ามันเป็น top spec เอ เอ็ม จี อะไร M เอ่อ เอ็ม ห้าสิบ อะไรก็ไม่รู้แหมอย่างกระบอกที่มันแพงที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้อ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้ มันเป็นสเปคต่ำหน่อย แล้วก็บางคนเขาก็อยากจะซื้อสเปคอย่างนี้อ่ะ ก็ได้ลองดูว่า ยางมันสบายนะ โคตรดีเลยนะ แต่ว่าผมว่าโอเค มันไม่ได้ดีเท่า อี คิว เอส อี คิว อี นะ แต่ว่ามันก็ยังเก็บเสียงได้ดี แล้วก็มันไม่ดีเท่าเอ่อ crossover เอส ยู วี เพราะว่าส่วนใหญ่เอ่อ เอส ยู วี crossover มันจะยางมันจะใหญ่กว่า มันจะมันจะแบบว่าเก็บเสียงจากถนนได้ดีกว่า แต่ว่าคันนี้นี่ผมก็ว่าดีมากแล้วนะครับ ดีกว่าเทสลาแน่นอนนั่นแหละ
Wednesday, and I can't wait to get away. I'm counting down the minutes till it's Thursday. I'm holding on for one more day. I'm fighting every minute till the weekend, so I can live it up and do it all again and again. And Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend.
เรามาถึงเฮลซิงบอร์กนะครับ แล้วก็นี่นะ อ่าเราต้องคิว มันไม่ว่างสักที่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เรามาตอนเรามาถึงนี่เป็น สิบแปด สามสิบสอง นะครับ แล้วก็เนี่ยจากเฮลซิงบอร์กผมกะว่าเป็นมันเราต้องการ สองร้อยยี่สิบ แต่ว่าเอ้ยสองร้อย แต่ว่ามันเป็น สองร้อยสิบหก ก็ โอเค เราก็ต้องคำนวณอีกนิดหน่อยตอนเราจะกลับไปนะ แต่ว่าจากออสโลนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเออดีนะเนี่ย โอเคอ๋อคันนั้นเออมันมันต้องขยายเออขยับไปหน่อย เดี๋ยวคันนี้ที่จริงคันนี้มันเสร็จแล้วนะ e-tron นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ โอเค ตอนนี้นะผมนับตั้งแต่โอเคไม่ใช่แต่ว่าเราเสียเวลาที่นี่แปดนาทีนะ เราต้องคิวแปดนาทีนะครับแปลว่าตอนนี้เราต้องหักเวลารวมแล้วเป็นสองจุดหกเออสองบวกสี่บวก แปดเป็นสิบสี่นาทีนะครับ รวมแล้วว่ะแล้วก็แปลว่าเรามาถึงที่นี่นะ เกินครึ่งทางนะครับ <laughs> ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง <laughs> คันนี้นี่เร็วมากเลยนะ แต่ว่า เรามีลมส่งนะ มันก็เร็วอะใช่ไหมเพราะตอนนี้ จนสุดท้ายผมจะได้กินข้าวนะ มีหมูทอด มีผักนิดหน่อยแล้วก็เป็นสลัด มันนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีพอแล้วนะ สิบหก นาทีนะครับ ขนาด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เรารับตั้ง ร้อยสี่ กิโลวัตต์นะครับ
Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend. Friday we go dive, Saturday we ride, Sunday party, and let's call it a perfect weekend.
เรามาถึงวอยแบกนะ แล้วก็เนี่ยตอนนี้นะ ตอนเย็นนะ มันว่างเยอะเลย มีสองคันชาร์จตอนนี้ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งกำลังจะจอดนั่นนะ ก็เดี๋ยวผมจะล้างกระจกนะเนาะมีดีมีกระถัง แล้วก็เนี่ยจะดูนะว่าเมื่อกี้เรามี สามเปอร์เซ็นต์เรามาถึงนะ ทุกครั้งนะคันนี้มันก็จะรับ สองร้อย กว่ากิโลวัตต์เนี่ยสองร้อยห้า กิโลวัตต์ โอ้โห แต่ว่าเราต้องรีบเพราะว่าตอนนี้นะ เราจะชาร์จแป๊บเดียวแล้วก็จะไป Spekeröd นะ คันนี้เราจะไม่ skip Spekeröd เหมือนเอ่อ I อี คิว อี เพราะ อี คิว มันชาร์จ charging curve มันจะ flat กว่านั่นนะประมาณนั้นนะแต่ว่า อี คิว อี มันไม่รับ สองร้อย กิโลวัตต์ตอนแรกมันจะเป็น ร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย รถมันทำอะไรเนี่ย ล็อกเปิดล็อกเปิดตลอด <laughs> แปลกนะมันชอบทำอย่างนั้นนะแต่ว่าอันนี้โอ้โห ดีมากนะครับ เรามาถึง Spekeröd นะ แล้วก็คราวนี้นะ มันเป็น second last stop นะ เราจะชาร์จอีกหนึ่งครั้งนะ เราก็จะจบแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เอ่อ เราเอ่อผมคำนวณผิดนะนะผมกะว่าเราจะใช้ สองร้อยยี่สิบ วัตต์เอาแต่แต่ว่าครั้งนี้นะมันใช้ประมาณ ร้อยเก้าสิบห้า แค่นั้นนะ ก็แปลว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าตอนนี้ต่อไปนะมันจะมีลมต้านเยอะกว่าที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราก็ต้องคำนวณให้มันมีไฟฟ้าพอ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวตะวันมันก็จะตกด้วยนะก็แปลว่ามันคงจะใช้ไฟฟ้ามากกว่านี้นะครับ แล้วก็เนี่ยเหมือนทุกทีนะเราก็มาถึงที่นี่ เอ่อแล้วก็มันก็เริ่มชาร์จเร็ว เมื่อกี้มันเรามี สิบเปอร์เซ็นต์ เรากะผิดนิดหน่อยนะ โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์แต่ว่าวันนี้นะครับ ครั้งแรกเราได้เราชาร์จแค่ เก้า นาทีครั้งที่สองเราชาร์จ สิบหก นาทีครั้งที่สามเราชาร์จ เก้า นาทีและคราวนี้อ่ะผมคำนวณว่าเราจะชาร์จสักสิบนาทีแปลว่าเราต้องรีบเราต้องเข้าน้ำ <laughs> แล้วก็แล้วก็รีบหน่อยนะเนี่ยมันชาร์จโคตรเร็วเลยอ่ะ แล้วก็เนี่ยที่เฮลซิงบอร์กนะ สองสอง stop ก่อนนี้นะ ผมกินนิดหน่อยแล้วก็กินไม่หมด เพราะว่าวอยแบกมันแป๊บเดียวอะตอนนี้ผมจะพยายามกินดินเนอร์ที่เหลือนี่นะ <laughs> โอเคคราวนี้นะเอ่อตอนผม <laughs> หยุดชาร์จนะมันเป็นเก้านาทีอีกทีหนึ่งนะครับ นะตอนแรกผมกะว่าจะชาร์จถึง สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็กลายเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เอ่อแล้วผมไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำครั้งนี้นะแต่ก็ช่างมันเราไม่ต้องเข้าห้องน้ำทุกทุก ชั่วโมงก็ได้ <laughs> แล้วก็เออก็แปลว่าตอนนี้เราจะไปสเตรมสตอดนะอีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรจากนี้ก็อดได้นะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงตอน อากาศ มันจะเย็นหน่อยนิดหน่อยอะ แต่ว่าคันนี้อ่ะ บี เอ็ม เนี่ยมันโคตรดีเลยนะมันคงจะ ขับเร็วเท่าเทสลาได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นหรอกมันสบายดีภายในก็เป็นเหมือน บี เอ็ม เฮ้ยฮานี่บอกเฮ้ยพาสปอร์ตมันจะรุดตลอดเลยเนี่ย เออโอเคแต่ว่าเป็นไรว่าน่ะคันนี้นี่ก็สบายดีขนาดไม่มี Harman Kardon มันก็ยังเสียงมันก็ยังดีเลยนะภายในก็ดีเก็บเสียงดีสบายดีอาจจะแคบนิดหน่อย แต่ว่ามันเป็น บี เอ็ม แล้วผมก็เป็น บี เอ็ม fanboy นะครับ เรามาถึงสเตรมสันนะ แล้วก็เนี่ยผมไม่เคยเจอรถชาร์จเยอะขนาดนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คันนะนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะนะ เอ่อรู้ <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะผมยังไม่รู้แล้วว่าเวลามันเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องหักเวลา สิบหก นาทีนะ เราอาจจะต้องหักเวลาอีกนิดหน่อย เพราะว่าเราจะชาร์จเผื่อไว้นิดหน่อยแล้วเราจะได้ตรงกลับไปบ้านนะแต่ว่าคันนี้มันชาร์จเร็วอยู่แล้ว เราอาจจะต้องหักเวลาอีกแค่หนึ่งถึงสองนาทีนะครับ แต่ว่าคันนี้มันจะโคตรเร็วนะ แต่ว่าผมต้องเข้าน้ำผมไม่ได้เข้าน้ำที่สเปคจะต้องเข้าน้ำที่นี่ แล้วก็ต้องรีบหน่อยกว่าเราจะ ไปได้เนี่ย โอเค ตอนนี้เรามีพอแล้วนะ เราชาร์จ สิบ นาที <laughs> กำลังรับ ร้อยสี่สิบหก กิโลวัตต์ ตอนนี้นะครับ สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ด แล้วเราต้องบวกอีก หนึ่ง นาทีที่เราชาร์จเพิ่มเพื่อที่จะกลับบ้าน ก็แปลว่าเราต้องหัก สิบเจ็ด นาทีนะครับ แปลว่าตอนนี้อ่ะมันเป็น แปด ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตอนแรกผมคำนวณว่าอาอาจจะเป็น เก้า ชั่วโมงครึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ว่าคันนี้มันจะใช้ใช้เวลาอีก หนึ่ง ชั่วโมง ที่จะขับ หนึ่ง อีก ร้อย กิโลเมตรเนี่ยมันจะต้องเร็วกว่านี้แน่นอน แปลว่าคันนี้อ่ะมันจะเร็วกว่า เก้า ชั่วโมงครึ่ง มันจะเร็วแค่ไหนเรายังไม่รู้นะครับ แต่ <laughs> ว่าตอนนี้อ่ะมันเริ่มดึกแล้ว ไม่ค่อยมีรถ เราขับโวยได้นะ เข้าใจเข้าใจ คันนี้นี่โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เร็วมากเลยอ่ะ Alright, let's do a countdown, a little bit late. nine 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 seven, nine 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 eight, nine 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 nine. There, nine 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 nine, <laughs> one thousand. But we are not done yet. We are not done. We have to go to one thousand eight. อ่าอันนี้มันแปลกนะนะ ตอนนี้เราครบ หนึ่งพันแปด กิโลเมตร แต่ว่ามันรู้สึกมัน late นิดหน่อยนะ มันไม่น่าจะ late ขนาดนี้นะครับ ผมดูแล้วนะมันน่าจะเป็นในอุโมงค์แล้วนะ มันน่าจะเป็น หนึ่งพัน กิโลเมตรสักสักหนึ่งถึงสอง กิโลเมตรก่อนนี้นะครับ แล้วนะ เอ่อเพราะว่าตอนผมวัดเปอร์เซ็นต์ว่ามันผิดมันนับผิดเท่าไหร่เออมันอาจจะไม่ใช่เป็น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ เราไม่รู้ว่ามันเป๊ะขนาดไหน แต่ว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนะมันเป๊ะมากแล้วนะครับ เอานะเพราะฉะนั้นนะเราดูเวลานะ ยี่สิบสาม สี่สิบ เราต้องหัก สิบหกเอ้ยมันไม่ใช่ สิบเจ็ด นาที แล้วก็เราผ่านไปละแปลว่าคันนี้นะครับมันใช้เวลา เก้า ชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาทีแค่นั้นอ่ะ โคตรดีเลยเก้าชั่วโมงกับ ยี่สิบ มัน สิบห้า นาทีเร็วกว่า e-tron จี ที นะครับ <laughs> แล้วก็เราใช้เมื่อกี้มันเป็น สองร้อยเจ็ด ครับ มันเป็น สองร้อยเจ็ด เมื่อกี้นี่ครับ สองร้อยเจ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ เรากลับมาที่ออสโลนะ แล้วก็ผมต้องชาร์จนิดหน่อยนะ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมจะขับอ่า OnlyFans นะครับ ผมไม่ได้ทำ OnlyFans นานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนผมขับเอ่อ Model สามนะเอ่อผมก็วิ่งได้ตั้ง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะที่ test นั่นนะ แล้วก็ผมได้คำนวณว่าคันนี้อ่ะมันน่าจะวิ่งได้ หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะที่ OnlyFans โอเค ก็ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคืออะไรนะ OnlyFans ก็ดูต่อไปนะครับ ผมจะทำภาษา Thai นะครับ แล้วก็ เออแต่ว่าเนี่ยผมตั้งใจจะโชว์นี่นะวันนี้อะแต่ว่าผมลืมไปแล้วนะงวันเพราะว่ารถมันชาร์จโคตรเร็วอะลืมเลยว่าว่าจะโชว์เนี่ยว่า คันนี้นะครับมันก็เป็น มันไม่ได้เป็น pure อี วี platform มันทำจากเอ่อ i เอ้ยมันมันทำจาก โฟร์ สี่ series บี เอ็ม นะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็ได้เปิด ข้างหน้านะเนี่ยมันมีพลาสติก cover นะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ทำไมมันมีที่เยอะขนาดนี้อ่ะ <laughs> เนี่ยที่ว่างโคตรเยอะเลยนะเพราะอะไรเหรอเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแพลตฟอร์มของรถน้ำมัน แล้วก็ มอเตอร์น้ำมันมันโคตรใหญ่นะครับ แล้วก็มี gearbox ที่มันกินที่ แต่ว่ามอเตอร์ของไฟฟ้ามันอยู่ข้างหลัง ข้างหน้านี่ก็มีนิดหน่อยมี onboard charger มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มี เอช วี เอ ซี system แล้วก็ไม่รู้ข้างล่างนี่มันคืออะไร อย่าไปเริ่มเลยแต่ว่า มีที่เยอะแล้วเนี่ยคงจะใส่กล่องกล้วยได้สักสองอันนะมั้ง แต่ว่ามันคงจะมีบางคนนะที่เดี๋ยวมันคงจะมีบริษัทที่เขาเห็นว่าฮึมอันเนี้ยมันรับน้ำหนักได้นะ แล้วก็อันนี้ก็อาจจะนับรับน้ำหนักได้นิดหน่อยนะ อันนี้เหมือนกัน แล้วก็คงจะมีคนทำพลาสติกทำ frunk แล้วก็ใส่ในนี้นะครับ <laughs> จะได้ไว้ของได้นิดหน่อย <laughs> แต่ว่าโอเค ตอนนี้อ่าผมต้องชาร์จนิดหน่อย แล้วก็จะเช็คทุกอย่างนะครับ เป็นยังไง โอเค ถ้าเรา checklist นะเนี่ย เก้าชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาทีนะ มันโคตรเร็วแล้วนะ มันเกือบจะเร็วเท่า Model สาม Performance แต่ว่าอย่าลืมนะนั่นเป็น Performance นะ มันมันใช้ ยี่สิบ นิ้วนะ แล้วก็ล้อของ Performance นะมันอาจจะใช้ไฟฟ้ามากกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราจะ test Model Model สาม Long Range นะก็ใช้ สิบแปด นิ้วมันคงจะเร็วกว่าอีกยิ่งเร็วกว่านั้นนะ อาจจะเป็น เก้า ชั่วโมงกับ สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าคันนี้อ่ะ เก้ายี่สิบ มันก็โคตรดีแล้วนะ มันยังเร็วกว่า e-tron จี ที แล้วก็อย่าอย่าลืมนะว่า e-tron จี ที เป็นแปดร้อยโวลต์นะ ผมได้พูดตั้งนานแล้วนะ ผมวิดีโอมีวิดีโอที่ช่องหลักตั้งนานตั้งหลายปีก่อนแล้วนะ ผมก็อธิบายแล้วนะว่า แปดร้อยโวลต์นี่นะมันเป็น hype ทุกคนคิดว่า โอ้ ถ้ารถมันเป็น แปดร้อยโวลต์มันจะดีขึ้น มันจะดีกว่าใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยเราก็มี สี่ร้อยโวลต์ของ Tesla กับของ บี เอ็ม เนี่ยนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอก เอ่อเอ่อเบนซ์ก็มันก็เป็น สี่ร้อยโวลต์ มันมีหลาย drive train ที่เป็น สี่ร้อยโวลต์ แล้วมันยัง work ดีมากเลยนะครับ เอ็ม อี บี platform เหมือนกันนะ ผมว่า แปดร้อยโวลต์มันเป็น hype มันไม่จำเป็นต้องใช้วันนี้หรอก แล้วณวันนี้อ่ะ ขนาดคันนี้นะครับ ถ้าเรามี สี่ร้อยโวลต์ตอนแบตเตอรี่ต่ำอ่ะ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ตอนแบตเตอรี่เต็มอ่ะ ก็แปลว่าเรารับได้ สองร้อย กิโลวัตต์ตอนตอนแบตเตอรี่ต่ำ และ สองร้อย ประมาณ สองร้อย กิโลวัตต์เนี่ยมันมันก็ได้มันก็ชาร์จเร็วอยู่แล้วนะ เอ่อแล้วมันอาจจะไม่ดีสำหรับแบตเตอรี่นะผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าหลายคันนะเหมือนเบนซ์กับ Porsche มี option ที่จะ downgrade ให้มันไม่ชาร์จเร็วไป เพราะว่ามันจะ มันจะมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้นนะก็แปลว่า กำหนดหรือว่า limit ของแบตเตอรี่ tech วันนี้นะครับ มันคือ แบตเตอรี่มันจะต้องใหญ่กว่านี้ หรือว่ามันต้องมี chemistry ที่มันดีกว่านี้ ก็แปลว่า แปดร้อย โวลต์นะมันไม่จำเป็นต้องใช้หรอก แต่ว่าผมไม่ได้ว่า แปดร้อย โวลต์มันไม่มีความหมาย แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาต้องใช้ แปดร้อย โวลต์วันนี้ เพราะว่า แปดร้อย โวลต์มันก็มีข้อเสียนิดหน่อยนะ ปัญหาก็คือมันมีแปดมันมี สี่ร้อย โวลต์ชาร์จหลายที่ แต่ว่าในอนาคตนะอีกสัก สิบ ปีอ่ะมันอาจจะไม่เหลือแล้ว มันจะมีแต่ แปดร้อย โวลต์นั่นนะตอนถึงวันนั้นนี้เราก็ไม่ต้องนึกถึงว่ารถคันนี้มันจะต้องรถในอนาคตมันจะต้องชาร์จที่ สี่ร้อย โวลต์ได้อะแต่ว่าวันนี้มันก็มีข้อเสีย เช่น Porsche ว่าอันนี้ผมต้องพูดมันมันจะยาวนะแต่ผมจะอธิบายนะแต่ว่า Porsche มันมีมันจะต้องมี converter จาก สี่ร้อย โวลต์ถึง แปดร้อย โวลต์มันมันเพิ่มน้ำหนักมันเพิ่ม แล้วก็มีกำหนดนิดหน่อยนะมันจะรับแค่ ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ไม่เร็วกว่านั้นนะประมาณนั้นนะ แล้วก็แต่ว่า รถ เกาหลีอ่ะมันจะเขาใช้ rear inverter หรือว่าอะไรนะ rear น่ะไปช่วย convert สี่ร้อย โวลต์ถึง แปดร้อย โวลต์ได้อ่ะ มันดีกว่าที่จริงดีไซน์ของรถเกาหลีนะ Kia ฮุนไดมันดีกว่าของ Porsche นะ แต่ว่าเนี่ยโอเค เก้าชั่วโมงกับ ยี่สิบอ่ะมันโคตรเร็วแล้วนะ <laughs> ผมก็ว่ามันเกือบจะเร็วเท่ารถน้ำมันนะที่ผม test นะรถน้ำมันมัน เก้า ชั่วโมง แต่ว่าเราก็ต้องเติมน้ำมันแล้วเราก็ต้องเข้าห้องน้ำอะไรนะมันก็กลายเป็น เก้า ชั่วโมงกับรถน้ำมันเพราะมันต้องมันก็ยังต้องทำอะไรอย่างอื่นที่เราทำตอนระหว่างเราชาร์จได้นะครับ แต่ว่าคันนี้อ่ะ ผมประทับประทับใจนะ แต่ว่าถ้าผมอยากจะซื้อนะ ผมจะเลือกที่มันมี ที่มันมี Auto Steer Package ไม่รู้มันเป็นอะไร แล้วก็ผมก็คงจะเลือกเบาะที่มันปรับเป็นเป็นเป็นไฟฟ้านะครับ เพราะว่าผมจะได้ใส่ memory แล้วถ้าคนอื่นขับก็จะได้ save memory ได้นะครับ จะได้เปลี่ยนคนขับได้อะแต่ว่านอกจากนั้นอ่ะผมก็ว่าคันนี้มันก็ perfect แล้ว เก็บเสียงได้ดี แล้วก็โอ้ใช่ไม่นะ ผมลืมบอกนะว่าคันนี้มันมี M Sport Package นะครับ แล้วก็ M Sport Package เนี่ยมันมันทำให้ drag coefficient เป็น ศูนย์จุดสองห้า ถ้าเราไม่มี M Sport Package มันเป็น ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ ก็แปลว่า แล้วก็อย่างนึงนะ มันมีล้อที่มันเป็น สิบเจ็ด นิ้ว อันนี้เป็น สิบแปด นิ้วนะล้อ สิบเจ็ด นิ้วมันเป็น สองร้อยยี่สิบห้า มันจะ บางกว่านิดหน่อยนะครับ แปลว่ามันมีเราเราสามารถที่จะสเปคได้นะ ไอ สี่ ให้มันใช้ไฟฟ้ายิ่งน้อยกว่านี้อ่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าถ้าเราจะ คำนวณนะ มันอาจจะเป็นประมาณ สิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วก็ สิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรที่ หนึ่งพัน กิโลเมตร มันจะเป็น สิบ กิโลวัตต์ hour และ สิบ กิโลวัตต์ hour คันนี้มันชาร์จโคตรเร็วอยู่แล้วอะแปลว่ามันคงไม่ต่างกันเยอะหรอก มันอาจจะต่างกันแค่ สาม นาที อาจจะเป็น ห้า นาที โอเค ก็แปลว่าเราอาจจะได้ เก้า ชั่วโมงกับ สิบห้า นาที เอ้ย เฮ้ย ประมาณนั้นอ่ะ ว่ามันจะปิดไฟก่อนเนี่ย เปิดเปิดเปิด รถคันนี้มันชอบประหยัดไฟ <laughs> แต่ว่าผมก็ว่าคันนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณสนใจซื้อที่เมืองไทยอ่ะผมว่าซื้อเลย ผมชอบที่จริงผมอาจจะชอบมากกว่า Model สาม แต่ว่าที่คุณได้เห็นข้างหน้านะ Model สาม มันมีที่มากกว่าคันนี้นะคุณก็ต้องรู้นะว่า ถ้าคุณต้องการที่ข้างหลัง ถ้ามีมีเด็กมีอะไรนะมันจะแคบหน่อย แต่ว่าถ้า คุณไม่มีลูกหรือว่าอะไรนะก็ มันก็เหมาะนะคันนี้อ่ะมันสบายกว่า Model สามนั่นนะ แต่ว่าโอเคก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็พบกันใหม่ สวัสดีครับ